ครับสวัสดีครับวันนี้มะเมย์มะเหมียวครอบครัว ม.ม้านะครับ อ่าวันนี้ผมเจอปัญหาครับ เจอปัญหาคือเครื่องตัดหญ้านะครับที่ใช้อยู่สตาร์ทไม่ติดอ่าเครื่อง เครื่องวูบดับกลาง กลางอากาศหรือว่าวูบดับไม่มีแรงนะ อ่าตอนตัดแล้วก็ตัดไม่เสร็จก็เครื่องก็ดับแล้วตอนนี้ก็สตาร์ทไม่ติดนะครับตอนนี้ผมก็จะมาลอง ถอดนี่ถอด คาบูล้างดูครับแล้วว่าเช็คดู ว่ามันจะเกี่ยวไหมมันจะตรงปัญหาเอ้ยมันจะแก้ปัญหาตรงจุดไหมอ่ามันจะตรงที่ เราคิดว่ามันมันเป็นไหมน้ำน้ำมันท่วมหรือเปล่าหรือว่า อ่าจะเกิดจากปัญหาอะไรนะต้องมาลองติดตามดูนะครับว่า ถ้าเกิดแกะแล้วล้าง แล้วมันจะ ใช้งานได้ดีขึ้นไหมสตาร์ทติดไหมนะก็มารอดูครับ เดี๋ยวต่อไป ผมก็จะทำการ รื้อนะครับ รื้อ นี่ครับ ก็อุปกรณ์ ก็จะมีหกเหลี่ยมนะครับ ตรงกองเนี่ยกองอากาศตรงนี้ ใช้หกเหลี่ยมครับ แล้วผมก็ จะทำการหมุนรื้อนะครับ ถอดตรงนี้มานี่ ตรงนี้เป็นกองอากาศครับถอดมาแล้ว เอาน็อต ใส่ไว้ กันหายรอ จากนั้นก็ดูนี่ครับตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวผมขยับให้ดู ฟองน้ำตรงนี้เป็นฟองน้ำมันกรองอากาศครับเป็นฟองน้ำ ตรงนี้ นี่เป็นฟองน้ำนะครับเนี่ย แกะออกมาก็เหมือนกรองครับเป็นกรองอากาศกรองฝุ่นละอองกรอง อากาศอีกชั้นหนึ่งนี่ แยกไว้ พอมาตรงนี้ มันจะต้องใช้ไขควงนะครับ นี่นี่เป็นน็อตสองตัวไขควงครับ หมุน นี่ก็ใช้ไขควงตัวนี้นะครับ ตรงนี้ก็ต้องใช้หกเหลี่ยมครับนี่กัน น็อตตรงนี้สองตัวนะครับน็อตยาวสองตัว เดี๋ยวถอดออกมา ถอดออกเลยดีกว่าถอดออกเลยครับ ผมจะเอาไขควงหมุนตรงนี้ออกก่อนนะครับแย่ออก น้ำมันผมปิดไปแล้วนะครับ อ่าดูนี่ครับ เห็นอะไรไหมครับเดี๋ยวอยากให้ดูนะครับนี่ ขี้ฝุ่นครับ มี จะมีตัวกรองแต่เป็นขี้ฝุ่น เห็นไหมครับ เขม่าเห็นขี้ฝุ่นอยู่ในนี้อยู่ก็ไม่เยอะแต่มีนะครับ แล้วก็เนี่ยจะถอดทำการล้างนะครับ จะถอดทำการเอามาล้าง ทำความสะอาดแล้วประกอบเข้าไปใหม่นะ อ่ะโอเค รื้อต่อครับ สายคันเร่งครับ สายคันเร่ง เขาจะมีบล็อกมี ช่องมีรูของเขานะครับเวลาเสียบเข้าไปก็ เสียบไป อ่ะลองเดิมที่เดิม ตอนนี้จะไปทำการล้างนะครับเอาไปล้าง เอาไปแกะล้างนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนนี้ผมก็จะมาแกะตรงนี้ครับ แกะตรง อ่าต้องบอกว่า ตรงลูกลอยครับลูกลอย อ่าตรงนี้ ด้านล่างนะฮะ ที่ปล่อยลูกลอยน้ำมัน แกะ เช็คดูนะครับ น็อต น็อตตัวนี้นะครับ นี่จะเป็น เหมือนตัว ลูกลอยนะครับลูกลอยดัน เวลา น้ำมันได้ระดับ ต่ำกว่าหรือมากกว่ามันก็จะเด้งไปดันนะครับ ดันเหล็กดันเหล็กตรงนี้ ตรงนี้มีแยก เข็ม เข็มรูน้ำมันตรงนี้จะแทงน้ำมันไงตรงนี้ครับเขาเรียกอะไรผมก็ไม่รู้ครับเนี่ยก็คือจะเป็นประมาณนี้ ก็คือจะทำการล้างทำความสะอาดให้หมด โอเคนะครับถอดออกก่อน ก็ น็อต เปลี่ยน ด้านไขควงครับต้องใช้ ไขควง ปากแบนนะครับในการหมุน เอาตัวนี้มานะครับ หมุนออกมาล้างครับ โอเค มาล้างให้หมดเลย ตรงนี้ก็มีจะเป็นสลักนะครับ สลักจะหลุดแล้ว จะถอดออกมาล้างเลยก็ได้ครับ จะค่อยใส่ไปใหม่นะครับ เพราะน่าจะหลุดอยู่แล้ว ก็ถอดตรงนี้เลยนะครับ ถอดได้เลย ฮะ มีรูอย่างนี้ รูนิดเดียวนะครับ นี่ผมถอดออกมาแล้ว ก็ถอดล้างให้หมดนะครับ ครับ ต่อไปก็เป็นการ ประกอบ คาร์บูเรเตอร์หรือว่าคาร์บูเนี่ย เครื่องตัดหญ้าเนี่ยกลับไปที่เดิมนะครับ เรามาดูว่า ประกอบยากไหม แล้วก็เรามาลุ้นดูว่าหลังจากประกอบแล้ว เครื่องจะสตาร์ทติดไหม ยังจะวูบจะดับจะติดหรือเปล่า เรามา ประกอบกันเลยครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วก็มาประกอบกลับไปเลยนะ ก็เอาตัวนี้มา ตัวคาบูนะครับ นี่ตัวคาบูมัน เอา นี่ น็อตทองแดงเนี่ยเหมือน อ่าเรียกว่าอะไรน็อตทองแดงอะไรครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะก็ หมุนกลับไปที่เดิมแหละ เอาออกไงก็ถอดถอดมาไงก็เอากลับงั้น ตรงนี้ก็ค่อยๆหมุนนะครับเพราะมันเป็นทองแดง เดี๋ยวต้องเอาไขควงนะครับ ไขควงก็ เปลี่ยน หาไขควงที่สามารถเปลี่ยนด้านได้ให้มันเป็น ปากแบนแล้วก็เป็นแฉกนะ จะได้สะดวกนะครับผมก็เปลี่ยนด้าน หมุน ไม่ต้องหมุนแรงนะครับไม่ต้องเอาเอาแน่นมากครับเอาแค่ พอตึงมือ เอาพออยู่พอครับ จากนั้นก็ประกอบครับกลับไปที่เดิมเลย ผมเอา ตัวสลัก แล้วก็เข็ม เขาเรียกว่าเข็มแทงน้ำมันนะ ก็เอาตัวนี้ห้อยนะตัวนี้มันเป็น หัวมันจะเป็นเข็ม อ่าเข็มตัวนี้ ห้อยห้อยกับตัวนี้ ก็ห้อยกลับเข้าไป จากนั้นก็ หมุนทิศทาง เข็มจิ้มลงไปในรูนะครับในรูมันจะมีรูนะครับ แล้วก็ขยับ เก็บตรงสลักเนี่ยให้ตรงกับ รูนะครับ ทีนี้ ต้องใช้ ยาก ความยุ่งยากกันนึงความ นิ่งๆนิดนึงนะครับ สลักนี้นะครับเดี๋ยวโฟกัสไหม สลักตรงนี้นะครับ อ่าเหล็กเสียบเข้าไปตรงนี้ กล้องไม่โฟกัสแป๊บนึงนะครับนี่ครับเข้าตรงนี้ครับ แล้วก็ ให้มันทะลุให้มันล็อกไว้อย่างนี้ ก็เหมือนเดิมครับ นี่ก็ขยับหน่อย นี่ ลูกลอยก็จะมีหน้าที่เด้งตัวนี้เลยครับเด้งขึ้นมาชนตัวนี้ ให้น้ำมันมันก็หน้าที่แทงเข็มน้ำมันก็จะ กระดิบกระดิบกระดิบเงี้ยครับ การทำงานก็อย่างเงี้ยครับเป็นอย่างเงี้ยปึ๊บ โอเค ก็ระวังสลักตรงนี้มันหลุดด้วยนะครับก็ประกอบต่อไป ประกอบขั้นตอนต่อไปก็ นี่ ตัวพลาสติกสีครีมตัวนี้เป็นลูกลอยตัวนี้ครับ มันจะมีล็อกของเขานะครับ ก็ วางกลับไป เห็นไหมครับ เพื่อตัวนี้เด้ง ถ้าน้ำมันมันมันได้ระดับมันก็จะเด้ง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  มาชนนะมาที่ชนตัวนี้ก็ ประกอบกลับเข้าไปทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ก็ประกอบประกบกลับเข้าไปนะครับ จากเราดูแล้วมัน ได้แล้วเช็คแล้วเรียบร้อย น็อต สองตัว ที่ตอนหมุนออกตอนแรกนะครับนี่ก็หมุนกลับเข้าไป ผมประกอบคาบูก่อน แล้วก็เปลี่ยน จากไขควงด้วยนี่ครับ ปากแบนนะครับ ใช้ใช้เป็นปาก แฉกเหมือนเดิมนะครับ ครับ แล้วก็หมุน โอเคขั้นตอนนี้ก็ ผมทำต่อเสร็จแล้วประกอบกับ แบบนี้เป็นรูปร่างแบบนี้เหมือนเดิมแล้วนะครับ จากนั้นผมก็จะไปต่อเข้ากับ อ่ะ เข้ากับเครื่องตัดหญ้านะครับ ขั้นตอนต่อไปแล้วก็เอาตัว คาบูตัวนี้ครับไปต่อกับตรง ตัว สวิตช์น้ำมันนะครับ ว่าต่อตรงนี้ก่อนเราจะได้ง่ายในการ ต่อในขั้นตอนต่อไปนะครับนะตรงนี้นะครับ โอเค จากนั้นเราก็ถึงมาต่อ ตรงนี้ครับ เพราะมันยังขยับขยับได้ตรงนี้ครับ มันจะได้ขยับจากสายน้ำมันขยับได้นะครับ ก็ มาต่อกับ ก็อย่าลืมนะครับ ประเก็นนะครับประเก็นตรงนี้ประเก็น จะมีสองตัวนะครับสองชั้น ก็ วางเข้าไปประกบ จากนั้น ประเคนได้แล้วแล้วก็เอา อ่าน็อตยาวนะครับน็อตยาวสองตัวหกเหลี่ยมนี่ตัวนี้ครับ ที่ใช้หกเหลี่ยมในการ ไขนะครับก็นี่เอามาล็อกไว้ก่อน ให้รู้ตรงนี้ครับ แย่ล็อกประเคนไว้ก่อนเพื่อไม่ให้หลุด เพื่อจะได้ล็อกเป้าหมายไว้ให้ตรงนะครับ จะมีสองตัวนะครับ ถ้าเกิดเรา ไม่ล็อกตรงนี้ไว้นะครับประเคนมันก็จะ ขยับได้ครับ นี่ครับ หลังจากเราประเคนได้แล้วนะครับนี่ ด้านหลังนะครับประกบไปแล้วก็ เล็งรูให้ตรงครับ ก็ ใช้หกเหลี่ยมหมุน กลับเข้าไป เหมือนเดิมครับ แกะออกมาก็เอาเข้าอย่างนั้นครับ จากนั้น แล้วก็นี่ครับ สายคันเร่งเราครับ ยัดกลับไปที่เดิมครับ มันจะมีล็อกของเขาอยู่นะครับ ถ้าลงล็อกก็จะลงไปเลยนะครับ หมุน นี่ครับพอโดนล็อกเขาจะลงไปเลยนะครับ จากนั้นก็หมุนครับหมุน หมุนกลับเข้าไปครับ นี่ครับหลังจากที่ผมประกอบเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้แต่ยังไม่ ไม่ใส่กรองอากาศนะครับยังไม่ไม่ใส่ตัวครอบกรองอากาศเดี๋ยวจะลองสตาร์ทดูก่อน แล้วก็เปิดน้ำมันให้สตาร์ทดูก่อนว่า จะสตาร์ทติดไหมนะครับต้องมาลุ้นดูครับ เดี๋ยวก็ผมประกอบ อ่าใส่กรองใส่อะไรทุกอย่างปิดครอบประกอบเสร็จ แล้วลองสตาร์ทอีกทีนะครับสตาร์ทดูนะครับได้เป็นปกติไหมหลังจากที่ดับเครื่อง ก็ปรับ ตั้งค่าคันเร่งต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาสตาร์ทดูอีกทีครับ โอเคตอนนี้ ก็สตาร์ทติดปกติแล้วนะครับก็เครื่อง สตาร์ทเดินเบาได้ปกติแล้วตอนนี้ ปรับตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะโมรถวิ่งไปแล้ว เอามาทำก่อน ก็สตาร์ทได้ใช้ได้แล้วนะครับรอ ไปทดลองตัดก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรสรุปว่าการล้างคาบูนะแก้ไขคาบูผมว่าตรงจุดครับ ก็ประมาณนี้ครับ ยังไงถ้าชอบ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ